อย่าพึ่งสิ ดูดิ ดูลูกค้าเราสิ ดูพี่สาวดิ ดูเด็กกลัวจะไม่ได้ต้นหงเป่าสือ
ไม่เหรอ
เออ พี่เขามาเอาหงเป่าสือ
รีบ ไม่ได้นะ
เออเขามาเอาหงเป่าสือเอาน้ำหมักมันขวดหนึ่ง
เดี๋ยวไม่ได้นะ
อันนั้นตัวแบ่งอันอย่างนะ
เออน้ำหมักมันขวดหนึ่งพี่เขาตีรถมาเดี๋ยวเขาจะเอาไปบ้านเขาเนาะแล้วพี่เขาจะไปเขาดาวที่เชียงใหม่
นี่ ดูสิ
อันนี้หงซินป่าล่าเป็นสายพันธุ์ใหม่นะซึ่งเก่งอะเอากิ่งตอนอะนางพญาไส้แดง
อร่อยมาก
ไปตอนทับกัน เอาไปทับกันนะคะ กับหงจ้วนสือ ก็เลยจะออกมาเป็นเนี่ยหงซินป่าล่า วันนี้เนี่ยเนื้อของหงซินป่าล่าเก่งยังไม่เคยกินเลยอะดูพี่ติ๊กสิทำไมทำอย่างนี้อะไปเก็บจากต้นแล้วก็มาเฉาะเนี่ยเป็นยังไงพี่หนูขอชิมบ้างสิ
นะเราคนบุญนะเนี่ยเห็นได้กินเนี่ย
หนูชิมหน่อยเอาหงเป่าสือเนี่ยไปตอนนะคะ กับหงจ้วนสือก็เลยออกมาเป็นสายพันธุ์นี้เขาเรียกว่าหงซินป่าล่า มันอ่อน แต่ว่าเนื้อมันได้อยู่
อร่อย
มันหนุ่ม
เนื้อมันได้อยู่
ไม่หนุ่ม
แล้วก็รสชาติความหวาน
เนี่ยมันหนุ่ม
อร่อยกันยังดีอ่ะ
หวานอยู่นะ
อร่อยกันดีอ่ะ
หวานอยู่นะ ถ้า
ขนาดตากแดดคือมันยังเย็นเลย
มาฟังเสียง
คือมันอร่อยอยู่นะ
อ่ะอร่อย
มันลำอยู่ลำ
อร่อย
กรุบกรุบ
แต๊ะ เนื้อได้นะ
ลำลำ
เนื้อได้ เนื้อมันจะแบบว่าไม่แข็งเนาะ เนื้อละมุน
เออเออ
เนื้อละมุน
เนื้อมันนุ่มมา
แล้วก็ความหวาน
เรามันคนบุญนะเนี่ย
ความหวานอยู่ที่ปลายลิ้น อือหือ ใช้ได้เลย ปลูกต่อไม่รอแล้วนะ
เอาเตอะ
สั่งมาได้เลย
พ่อ
หงซิน
หน้าอย่างอีเอออันในอย่างอี
หงซินป่าล่านี่
มันจะบะมีไหนบ้านเฮาอะ
ใช่พี่เขาเอาต้นไปกับเก่งเกือบ30ต้นแล้วมั้ง
อืม
31ต้นละ
31ต้นแล้วนะ เดี๋ยวค่อยแถมสายพันธุ์อื่นให้พี่เขา เดี๋ยวรอปีหน้าก่อน ปีหน้าก่อน อันนี้ตาดอกนี่
เอาเหรอ
ออกมาแล้วนะ
เอาแถมเอาแถม
พี่ติ๊ก
ออกเลยเหรอ
ไปอีก
พี่ติ๊ก
ได้เลยของพี่เริ่มออกเลย
อันนี้แตกแล้วนะ แตกตาแล้วนะ หนูฉีดคลอโรฟิลให้ด้วย หนูฉีดซิงค์คลอโรฟิลใบเขียวให้ใบดำปึ๊ดเลย
เนาะ เอาเนี้ยสองเอาอันนี้2 ขวด
ว่าไปเรื่อย
มีไหม
เอา2 ขวดเหรอ เอาอีกเหรอ หนูไม่มีขวดใส่เทใส่ขวดน้ำได้ปะ
ได้ให้หมด
เพราะว่าจริงๆ เดี๋ยววันหน้าพี่เอาไปครึ่งแกลลอนเลยนะ เอาไปครึ่งแกลลอนนะเพราะหนูไม่มีขวด
เอาไปครึ่งแกลลอน
เอาแกลลอนน้อยน่ะ
เพราะว่า ใช่ เอาไปครึ่งแกลลอนเลย เอาไปครึ่งแกลลอน ครึ่งแกลลอนนั่นน่ะ
คือแกลลอนนั้นเท่าไหร่
แกลลอนนั่นน่ะ450 450 แต่ว่าเดี๋ยววันหน้าให้มันโตก่อน พี่ค่อยเอาเนาะ ค่อยเอา เพราะว่าหนูไม่มีขวดกระทิงแดง
มันน้อยมันน้อยอยู่
หนูไม่มีขวดกระทิงแดงใส่ให้
อืมไม่อันนี้มันกับอันนี้มันกับน้ำกรด
อันเนี้ย เอาน้ำหมักไปด้วย พี่เขาเอาน้ำหมักไปด้วย น้ำหมักก็คือเป็นอาหาร
อาหารทางใบ
มันไม่ใช่น้ำหมักธรรมดาไง บ้านเรามันทำไม่ได้เพราะว่ามันมีฮิวมิกด้วย
มันเป็นอาหารทางใบค่ะ อาหาร
อืม
ฮิวมิกมันเป็นสารอาหารปรับปรุงดิน
ทางใบ
มันทำให้ดินมีสารอาหาร
อืม
เราไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยทางดินแต่ว่าเราใช้ตัวนี้ฉีดไปทางดิน
เออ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  อ๋อชีทางดินก็
ใบ
ฮิวมิก
บ่ได้ฉีดใบแหละ
ด้วย
อันนี้คืออาหารทางใบและทางดิน มันอยู่ในนี้ เขาเรียกว่าฮิวมิก มันเป็นสาร
อืมอืมอืม
ที่เป็นสารสำคัญเลยที่มีชื่อเสียงของแม่เมาะ
อืม
มันจะเป็นธาตุสารอาหารที่ปรับปรุงดินทำให้ดินเราเนี่ยมีสมบูรณ์ แล้วก็ไม่ต้องเอาอาหารขี้วงขี้วัวอะไรไปใส่ไม่ต้องนะ
ล้ำดี
ไม่ต้องใส่ขี้วัวนะ มันไม่ใช่ เพราะว่าอะไร ขี้วัวมันไม่ใช่อาหาร มันเป็นแค่สารวัตถุที่ทำให้เติมออกซิเจนให้ดินแค่นั้นเอง แต่ว่าสารอาหารปรับปรุงดินเนี่ยมันอยู่ในฮิวมิกนี้
อันนี้
พี่เขาเอาไปด้วย อันนี้เพิ่งปลูก อันนี้เพิ่งปลูก ปลูกได้แถวเดียวอยู่ แล้วก็เก็บ กำลังเอาเนื้อมันมาทดลอง โอเค มันผ่านแล้วแหละ หงซินป่าล่าสำหรับนางพญาไส้แดงหงเป่าสือมาตอนทับกับหงจ้วนสือใช้ได้เลยวันนี้นะคะ
อร่อยมากค่ะ
พวกเราอะค่ะ เป็น สว นะคะ ที่ดูแลสุขภาพ เขาเรียกว่าสวยจากภายในสู่ภายนอก ดังนั้นเขาเรียกว่าพวกเราอะค่ะ
เท่าไหร่ก็ไม่พอ
พวกเราอะค่ะ ไม่สะดวกแก่นะคะ ถึงเราจะแก่อายุเยอะนะคะ ก็ขอให้มันเป็นเพียงตัวเลข แต่ว่าความสวยและความสดใสและความสะอาด เขาเรียกว่าสวยใสจากภายในนะคะ สวยจากจิตใจ ก็พร้อมที่จะแบ่งปันให้กับทุกคนที่รักสุขภาพ Health and Beauty นะคะ เพื่อนๆ วันนี้ค่ะ ทุกคนก็อากาศเปลี่ยนแปลงนะคะ อย่าลืมนะคะ แล้วก็ช่วงสิ้นปีนี้เดินทาง บางคนเดินทางก็ขอให้เดินทางโดยสวัสดิภาพ แล้วก็อย่าลืมนะคะ ดูแลสุขภาพกันด้วยในเรื่องของการกินการใช้ชีวิต อย่าประมาทนะคะ สุขภาพเป็นเรื่องใกล้ตัวและน่ากลัว ดั่งคำที่ว่า อโรคยาปรมาลาภา การไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐ วันนี้พวกเราอะค่ะ สามคนนะคะ ก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุขในช่วงปีใหม่ สุขอัน
รวย
ค่ะ สุขอันใดนะคะ ก็ขอให้สุขยิ่งๆ ขึ้นไป แล้วก็คิดหวัง
รวยทั้งทางโลกและทางธรรม
ค่ะ คิดหวังสิ่งใดนะคะ ก็ขอให้สมปรารถนา แล้วก็ขอให้ทุกท่านนะคะ มีความสุข แล้วก็อย่าลืมนะคะ เข้ามาผ่านมาคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ เป็นเพื่อนกันตลอดไปนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ 2525 สวัสดีเจ้า
2025
2520
2025 2025 ไม่ใช่ 2500 525
2000 22
2025
2025 โอ้
ตัวเอง 2525
ประทานอภัยนะคะ ไปแล้ว
โอ้โห พูดผิด
สว จริงๆ
พูดผิด พูดใหม่นะคะ ขอให้ทุกท่านนะคะ มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรง มีความสุขกับปีใหม่นี้ที่จะเข้ามาถึงนะคะ
2025
2025 หรือ 2568 พูดผิดก็พูดใหม่ได้นะคะ โอกาสมีให้เริ่มใหม่เสมอ ขอเพียงแค่เราอะค่ะ ให้โอกาสซึ่งกันนะคะ ให้โอกาสซึ่งกันและกัน วันนี้ค่ะ ก็เลอะเทอะแล้วค่ะ ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
หมดจะเป็นลูกแล้วค่ะ